อ่าโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เอฟ อี Freestyle นะคะทุกคน วันนี้เราก็พามาเล่นในหน้าเว็บ ambthai นะครับ อย่างที่เราบอกนะทุกคนว่าเขาเปลี่ยนมาเป็น Go นะคะ จากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีออกน้ำเงิน เข้มๆ ออกจากสีดำหน่อยๆนะฮะ เพราะว่าทางเข้าเว็บเปลี่ยนทางเข้าเว็บใหม่นะคะทุกคน เปลี่ยนทางเข้าเล่นใหม่ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเล่นเว็บเดียวกับเราก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเราได้เลยนะคะทุกคน โอเค วันนี้เราจะพาไปเล่นเกมไหนก็ไปเล่นพร้อมกันเลยนะคะ Let's go อ่าโอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roma นะคะ เราพาทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นสิบ บาท เราจะมาเล่นเบ็ดร้อยห้าสิบกันทุกคน มาดูซิว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่า โอ้ เสียงหาย เรา auto ไปห้าสิบรอบแล้วทุกคน เราจะเล่นแค่ห้าสิบรอบนี้ แค่นั้น ถ้าได้ก็คือได้นะ ถ้าเสียก็คือเสีย ดูซิว่าร้อยห้าสิบบาท ในเบ็ดร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบรอบนี้ เราจะได้อะไรมาบ้าง หรือว่าจะไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ ก็มาลุ้นพร้อมกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเล่นตอนสามทุ่ม สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะคะทุกคน สามทุ่มห้าสิบห้า อ้อย โอ้ เจอกัน เอ้ย ต่อด้วยโล่อะ มา มีอีกป่ะ มีอีก อือหือ ไม่ได้ โอ้โห ถ้ามารอบ ถ้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ยได้ฟรีสปินเลยนะ รอบนี้ เอ้ย ดาบปั๊บ เจอกัน โอ้ ไม่ได้ น่าจะมาแถวแรกอะ เจอกันอะหมดไปแล้วทุกคน สิบรอบ ยังไม่ได้อะไรเลย หมดไปแล้ว หนึ่งพัน บาท โอ้โห เสียดายลายโล่เมื่อกี้ ไปต่อฮะ เอ้ย ร้อยห้าสิบ โอ้โห เอาเงิน ต่ออีก อือหือ ไม่ได้โอ้โห ทำไมมันเป็นเช่นนี้ เอ้ย โอ้โห ห้าร้อย ทุกคน ห้าร้อย แต่ยังไม่ได้ทุนคืนนะฮะ เราหมดไปเกือบ สองพัน ละ เอ้ย ว้าว โอ้โห โบนัสเข้า ไม่น่าเชื่อ เบ็ดร้อยห้าสิบแล้วทุกคน โอเค เราเข้าโบนัสมา เราจะเลือก โอ้โห รอบแรกได้โล่ อะไรกันนี่ มา เลือกรอบที่สอง สายวี เอ้ย โอ้โห ดาบคู่หมดเลย ไม่หลบด้วยทุกคน โอ้โห สามพัน มา รอบที่สามโอ้โหได้ดาบแต่ดาบแต่ได้ดาบเดียวฮะ ฟันไม่โดนอีก มารอบนี้ไอ้โดนเต็มเต็มมาทุกคนแต่ว่าเสียดายมันเป็นดาบเดียวไม่ใช่ดาบคู่ถ้าดาบคู่มันได้สามพัน เหลือโอกาสอีก ไม่กี่รอบรอบนี้เราจะได้ดาบคู่เปล่า โอ้ย เรื่องอะไรเนี่ยโอเค เอ้ยมันเป็นดาบหมดเลยนะเมื่อกี้แต่ว่าเสียดาย มันไม่ใช่ดาบคู่โอ้ยนี่ก็ดาบหมดเลย ทำไมมันฟรีเยอะ โอ้โห ดาบแล้วหลบเอาหลบเอามาจบกันที่โล่ ถ้าไม่ได้โล่ก็ไม่จบอ่ะเนี่ย โอเคหมดไปแล้วทุกคน ถ้าไม่ได้โล่ก็ไม่จบ เลือกได้โล่ ห้าพันแปด เฮ้ยไม่น้อยนะ ห้าพันแปดร้อยบาททุกคนเราหมดไปประมาณไม่ถึงสองพันเลยอะไม่ถึงพัน หมดเล่น auto เรา auto มาห้าสิบรอบมันหมดไปยี่สิบรอบพอดีเลยอะ โอ้โห bet ร้อยห้าสิบแล้วทุกคนมาแล้วหมื่นสี่ เหลืออีกยี่สิบกว่ารอบ เราจะเล่นให้หมดเลยไหมอะ เอาเป็นว่าปัดเศษแล้วกันนะคะทุกคนเราจะปัดเศษห้าร้อยกว่าบาทนี่ออกเราจะเอากำไร สี่พัน พอนะคะแต่ว่าถ้าใคร ได้แล้วเราก็ไม่แนะนำให้ปัดเศษนะทุกคนให้แนะนำให้หยุดเลยแล้วก็ ไปถอนเงินเลยเพราะว่าปัดเศษก็คือเสียดายนะ สี่ห้าร้อยเลยอะแต่ว่าอันนี้เราลองเล่นให้ดูนะคะว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า ออโต้ห้าสิบรอบแค่ยี่สิบรอบทุกคนเราเล่นมามันหมุนไปเองยี่สิบรอบอะ ก็ได้โบนัสแล้ว โอ้โหองุ่นสามร้อย โลบ้าเออใช่โลบ้าตอนนี้เข้าไวอยู่นะ เออได้ว่ะ ลองไปเล่นสูตรนี้กันดูนะคะทุกคนง่ายมากแค่ auto ห้าสิบรอบกดเทอร์โบกดเทอร์โบกดเทอร์โบไม่ใช่เทอร์โบสิกดเทอร์โบ bet เท่าไหร่ก็ได้นะคะทุกคน ไปห้าสิบรอบไม่จำเป็นต้อง bet ร้อยห้าสิบเหมือนเราก็ได้นะคะถ้าพาทุนมาน้อยอะ ปัดเศษไปฮะเหลือยี่สิบเหลือ เฮ้ยได้มาอีกบาทสิบห้าบาท โอเคเป็นสิบห้าบาทหมดไป โอเคหนึ่งหมื่นสี่พันบาทถ้วนนะคะทุกคนกำไรวันนี้ก็ประมาณ สี่พัน บาทไม่ใช่สิ สามพัน สามพันเก้า สามพันเก้าร้อย เพราะว่าเราพาทุนมา หนึ่งหมื่นสิบบาทนะคะก็โอเคแล้วสำหรับวันนี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นตามก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะคะเราบอกเวลาไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็สี่ทุ่ม นะคะทุกคนเกือบสี่ทุ่มก็อย่าลืมมาลองกันนะทุกคนคือแตก โอ้โหโบนัสเข้าไวมากแค่ยี่สิบรอบเองอะ โอ้โห เอาโอเคสำหรับวันนี้แล้วก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้เราก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้บอกทั้งเวลาบอกทั้งวิธีการเล่นบอกทั้งสูตรการเล่นไม่เล่นไม่ได้แล้วก็ลองลอง <laughs> ลองกันดูได้นะคนไม่เสียหายก็เล่นเบ็ดน้อยก็ได้นะคะถ้าใครพาทุนน้อยแล้วก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้แนะนำเกมที่แตกง่ายประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้าด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะเอาสูตรดีๆมาบอกแล้วก็มาเล่นเกมแตก ดีๆมาแตกง่ายๆมาให้ทุกคนเล่นนะคะหาเกมง่ายๆมาให้ทุกคนเล่นกัน เนาะโอเคก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องนะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย